ของแซ่บ <laughs> ท้องฮ้องจอกๆเลยนะปิ้งไก่ทาปลาแดกหอมคักหอมแน่พี่น้องเอ้ยหอมทะลุจออยู่บ่หอมไปพู้ข้างบ้านข้างเรือน อันยืดคอยาวเบิ่งแล้วมันเฮ็ดหยังกินน้า <laughs> คือหอมนะ <laughs> วันนี้กินสัตว์ปีกจ้า อีแก้วปิ้งไก่ขายดิบขายดี ตอนนี้ไก่ไหม้แล้วตอนนี้ <laughs> มันไหม้ <laughs> นั่งอันหยิบกินจะอิ่มแล้วอันเบิ่งแม่อันปิ้งมากินสัตว์ปีกบัดนี้ <laughs> ไก่พี่น้องไก่น้อยเฮาว่าสิปิ้งปิ้งหมักปลาแดกคือเก่าที่เราเคยปิ้งหั้นนะพี่น้องสูตรนี้มันหอมแซ่บเนาะไก่บ้านเด้อมันจั่งแซ่บไก่พันธุ์เฮ็ดได้บ่ก็ก็ได้อยู่แต่มันบ่คักเท่าไก่บ้านว่าสิปิ้งเบิดโตเลยตัวน้อยๆนี่บ่แม่นนกเด้อสิว่านกซั้นล่ะเนาะมันน้อยมาพี่น้องอันเราก็สิมาตำเครื่องหมักเนาะมื้อนี้เครื่องเราก็มีพวกอันกระเทียมหัวสิงไคนี่แหละมาตำเครื่องที่ใส่กะหัวสิไคกระเทียมเนาะก็บ่ได้มีหยังสลับซับซ้อนเนาะพี่น้องอาหารลาวเราก็คือบ่ได้แบบปรุงปรุงให้มันแบบหลายอย่างหั้นนะบ่ได้ปรุงสลับซับซ้อนก็มีคนถามมาว่าเฮ็ดเป็นขั้นเป็นตอนบอกว่าอันใดใส่ก่อนอันใดใส่หลัง อันแนวกินนะเพิ่นว่านะสาวเพียวก็เคยบอกอยู่เนาะว่าช่องสาวเพียวบ่ได้มาสอนเฮ็ดแนวกินเนาะแต่ว่าแต่ว่าเบิ่งอันคลิปสาวเพียวจบก็พอสิพอเข้าใจอยู่อันเวลาเราปรุงแต่งน่ะก็สาวเพียวก็ถ่ายให้เบิ่งชัดๆอยู่ว่าอันใส่หยังแหน่มีหยังแหน่สาวเพียวก็บอกอยู่เดะแต่ว่าเราบ่ได้ว่าเครื่องวัดตวงอันแป้งนัวช้อนโต๊ะน้ำตาลช้อนโต๊ะเราอันเราเราก็บ่ได้บอกปานนั้นแต่ว่าเราก็บอกอยู่ว่าใส่อิหยังแหน่หั้นนะที่จริงอันถ้าว่าเราเบิ่งคลิปจบมันก็สิเฮ็ดตามได้อยู่มันก็บ่ได้ว่าอันบ่ได้ยากเนาะสาวเพียวปรุงก็บ่ได้ปรุงให้มันสลับซับซ้อนแล้วก็บอกทุกขั้นตอนอยู่ว่าใส่หยังอะนะอะไรก็มีคนบอกว่ามาอยู่นะถ้าเราอันเบิ่งให้จบมันก็เฮ็ดเป็นอยู่แล้วล่ะไอ้แนวกินมันก็บ่ได้ยากเนาะแนวกินพื้นบ้านหั้นนะ มาพี่น้องบัดนี้เราตำมันกระเทียมกับหัวสิงไคแล้วนะ มันก็จะเอามาลงใส่ไก่เลยเนาะ ทั้งเครื่องในทั้งตีนทั้งหัวทั้งต้นโตเพิ่นก็จะปิ้งนำกันเบิดเลย เอาเครื่องลงแบบนี้ นี่เด้อ อันสาวเพียวก็บอกชัดอยู่ได้ว่าเครื่องปรุงสาวเพียวใส่หยังแน่เนาะ ถ้าเราเบิ่งคลิปจบนะเฮ็ดเป็นแน่นอนเนาะ ก็นี่แป้งนัวนี่นะเออ <laughs> สิบอกคักๆเลยบัดนี้ ที่จริงคลิปสาวเพียวก็บอกอยู่ มันก็ มันก็ละเอียดกว่าคลิปอันคนอื่นซะไปว่าง่ายๆซะ มันก็มีหลายคนก็ว่าว่าเบิ่งคลิปสาวเพียวเข้าใจง่ายเฮ็ดแนวกินนะสาวเพียวจะเน้นบอกอยู่ ถึงว่าเราบ่ได้มาสอนแต่เราก็บอกอยู่ว่าเราใส่หยัง อันนี้ปลาแดกขวดนะ ใส่ปลาแดกขวดนะเพื่อเพิ่นบ่เค็มแห้งปลาแดกขวดจะนัว อันนี้น้ำตาล ตัดจักหน่อย ใส่รสดีแน่ กับปรุงนี่ก็บ่จำต้องตามสาวเพียวเป๊ะๆเลยเด้อพี่น้อง เอาตามที่เราแบบมักกินแบบใดเราก็ปรุงจั่งซั้นไผบ่มักใส่ปลาแดกก็บ่ต้องใส่ก็แค่นั้นบ่ต้องตามสาวเพียวเนาะ กับพริกป่น พริกป่นนี่ไผบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่อีกเนาะก็บ่ต้องตามเราเป๊ะๆอันนี้สาวเพียวมักอันให้มันมีความเผ็ดแหน่จักหน่อย มันจั่งแซ่บเวลาไปปิ้ง แล้วก็อยากให้หอมเนาะต้องเป็นปลาแดกดิบ ถ้าปลาแดกขวดมันจะเพิ่มความนัวถ้าหอมมันจะเป็นปลาแดกดิบ เราก็บ่ต้องใส่หลายถ้าย้านมันเค็มเด้อ ก็เราก็ใส่แบบว่าให้มันกะให้มันพอดีบ่ต้องให้มันเค็มบางคนถามว่าอันปิ้งไก่ทาปลาแดกมันก็เค็มแล้ว มันบ่เค็มถ้าเราปรุงให้มันบ่เค็มถ้าเราใส่แต่ปลาแดกมันก็เค็มเราก็คือใส่น้ำตาลใส่แป้งนัวแหน่ ใส่นู่นนี่นั่นแหน่บ่แม่นใส่แต่ปลาแดกอย่างเดียวถ้าใส่ปลาแดกอย่างเดียวมันก็เค็มเลยเนาะ มันก็ปรุงให้มันบ่เค็มหั้นล่ะ นี่ ก็คลุกเคล้าบัดนี้พี่น้อง ขยำเครื่องทุกอย่างให้มันเข้ากัน ขยำไปเลยแล้วก็หมักไว้จัก ห้านาทีก็ได้แล้วล่ะ เพราะว่าเราบ่ได้มีเวลาหมักโดนถ้าไผมีเวลาก็ หมักไปเลยเป็นชั่วโมงไปเลย เครื่องมันจั่งเข้าเนื้อดี หมักข้ามคืนก็ได้เนาะ มันขึ้นอยู่กับเรา มีเวลา อันนี้เน้นเฮ็ดให้เบิ่งเนาะบ่ได้เน้นสอนคือว่า <laughs> แต่ว่าเพิ่นบางคนเพิ่นก็ว่าเอ้ยอยากเฮ็ดตามสาวเพียว เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดน้อเดี๋ยวสาวเพียวก็สิบอกหั้นนะบางอย่างที่มันเฮ็ดยากเราก็ เออก็ก็ถามได้เนาะ มาพี่น้อง มื้อนี้กินไก่เป็นโตปานผีปอบเลย ฮ่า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  ก็เป็นตาย้านแท้เพิ่นว่า สิมาย้านง่ายแท้ซุเจ้านะขวัญอ่อนง่ายเนาะ <laughs> อิหยังก็ว่าอันใส่อันใส่เอฟเฟกต์อันเสียงหัว ฮ่าฮ่าฮ่านั่น หรือว่าเฮ็ดเป็นหมาหอนอู้นะ คือเป็นตาย้านแท้ว่าซั่นเอ้าก็จะมาขวัญอ่อนง่ายแท้หัวหน้าเจ้าก็ได้ <laughs> ใส่มันตลกเป็นสีสันของคลิปเนาะพี่น้อง หอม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  ใส่กับไม้เก่าเครื่อง พี่น้องอันมันเป็นโตเนาะมันก็ สินานสุกเราก็จะอบไว้เด้อ ฝาสึกเนี่ยอบไว้ค่อยมาเปิดเป็นระยะระยะเนาะ อบโดนแล้วเดะไหม้เด้ <laughs> สีสัน พี่น้องเอ๋ย โอ้ หอมขนาดเด้อนี่ ปิ้งไก่บ้านทาปลาแดก ใครเคยแน่พี่น้องปิ้งไก่บ้านทาปลาแดก แซ่บ หอมเครื่องสมุนไพร อบไว้อีก สีสัน พี่น้องเอ๋ย โอ้ หอมขนาดเด้อนี่ ปิ้งไก่บ้านทาปลาแดก ใครเคยแน่พี่น้องปิ้งไก่บ้านทาปลาแดก แซ่บ หอมเครื่องสมุนไพร อบไว้อีก ของแซ่บ <laughs> ท้องฮ้องจอกๆเลยนะปิ้งไก่ทาปลาแดกหอมคักหอมแน่พี่น้องเอ้ยหอมทะลุจออยู่บ่ หอมไปพู้ข้างบ้านข้างเรือนนะ อัน ยืดคอยาวเบิ่งแล้วมันเฮ็ดหยังกินน้อ <laughs> คิดหอมได้ <laughs> วันนี้กินสัตว์ปีกจ้า อีแก้วปิ้งไก่ ขายดิบขายดี ตอนนี้ไก่ไหม้แล้วตอนนี้ <laughs> มันไหม้ <laughs> นั่งอัน หยิบกินสิอิ่มแหละ อันเบิ่งแม่อันปิ้งเป็นตัวแยกชิ้นส่วนคือเก่าสุดท้ายแล้วมันอันวางแล้วมันเงิงมันเง่งแล้วมันนานสุกปิ้งมัน ก็เลยมาแยกชิ้นส่วน ตอนนี้ไก่ไหม้แล้วตอนนี้ <laughs> เกี่ยวปิ้งไก่ไก่ไหม้ นะพี่น้อง สุกเรียบร้อยอุ้ยเหลืองงำเติมหอมห่วยๆ ขาตุ้ยมัน อืม หัว ให้แมวน้อย หัวมัน นี่ <laughs> มาเด้อพี่น้องมาเด้อหอมครับ อืม กว่าจะได้กิน ปิ้งกันเป็นชั่วโมง ชั่วโมงจังไหนตัดคลิปออกมาเหลือสิบกว่านาที <laughs> ก็มันตัดแค่นั้นเนาะถ้าถ่ายทั้งหมดกับไผสิมานั่งเบิ่งเป็นชั่วโมงมันบ้า <laughs> มันยาวเกินไป เอาฉันไปตำแจ่วน้ำหลังอยู่เด้อพี่น้องเนาะ คลิปนี้ยาวละเอาไปตำให้เบิ่งดอกแจ่วซื่อๆเนาะ ตำแจ่วมะเผ็ดดิบกินกับก็ได้แซ่บ อืม หอมเครื่องหอมปลาแดก ลองเบิ่งพี่น้องถ้าไผอยากลองเบิ่งกะเป็นไก่บ้านไก่พันธุ์ก็ได้แต่ว่าไก่บ้านมันจะแซ่บกว่า เอาไผเข้ามาใหม่ฝากช่องน้อยๆบ้านๆเด้อจ้ะพี่น้องกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันทุกผู้ทุกคนเลยฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สบายดี